สวัสดีด้วยฮะเอากับผม ZTV อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาสอนทำเอฟเฟกต์ที่บอกไว้ อันดับแรกเลือกไฟล์วิดีโอก่อนนะ ไม่ได้อัดเกมมาที่มาเอาไฟล์วิดีโอเก่าๆออกมาก่อนครับ เลือกเข้ามาวาง ก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไล่เอียงออก กดนี่แล้วกดทำตามเลยครับผม เปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้วก็ลบ VO ทิ้งไปเลย เราแซดไปครับ แล้วก็ได้หน้าจอขาวมาครับ นี่ลบไม่ได้ ทำมาครับ แล้วก็เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ดิ โปรแกรมรูป รูปอยู่ไหน นี่ นี่ยังไม่สอนทำจริง ได้มาก็มาวางเลยครับ จะเอายาวแค่ไหนดีครับ ศูนย์เอาอะไร10 วิพอ นี่ครับ มันก็ได้ธรรมดาใช่ไหมครับ เราอยากให้มันหมุนได้ ทำไง มานี่ก่อน เปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ไม่ใช่นี่ ไหนวะ ไม่ได้ใช้นาน รู้สึกนี่ครับ อันนี้ครับ กดนี่แล้วกดนี่นะฮะ ไอ้ไม่ใช่ กดนี่ถูกแล้วครับ มันขึ้น มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยไง ตามต้องงง นี่ฮะ แค่มันเป็นวิดีโอแล้วกดนี่ แล้วกดนี่ ใหญ่ๆ หมุน จึ๊กอย่างนี้ครับ แล้วกดด่วน เลื่อนออกมา มันช้าเกินไปก็เลื่อนให้มันชิดๆอย่างนี้ ช้าเกินไปอีก โอเค ได้อย่างนี้เสร็จครับ อยากหาชื่อตัวเองก็ นี่ครับ ของผม XXQ ใช่ไหม ผมทำมาแล้วเรียบร้อย ใส่เข้าไปครับ เอามาซ่อนมุมก่อนนะ เอฟเฟกต์จบพอดีเลย ประมาณนี้ฮะ มาเอฟเฟกต์จบ ลองทำไอ้นี่ให้เข้ากับ VO ด้วยนะฮะ แล้วก็กดเหมือนเดิมว่าตรงนี้ครับ กด next แล้วก็อุ๊ยเมาส์นี่ ง่ายๆมันจะเลื่อนมาอย่างนี้เลย ไอแมวคนนี้ ก็ได้อย่างนี้นะฮะมันจะเลื่อนมาอย่างนี้ฟืบ มันก็สั้นไปดีใช่ไหม ช้าเกินไปดีครับประมาณนี้ครับ ฟืบมันมาเร็วปุ๊บ เราอยากให้มันอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ฮะ กดอีกรอบครับ ปึ๊บ แค่นี้พอครับ เราเลื่อนมา เราดูกันนะครับผม ทำให้ดูปึ๊บหมุน ปั๊บปั๊บ นะครับมันก็มาอย่างนี้แต่เรายังไม่พอ เราจะให้มันอยู่ตรงนี้ ก็กดไปที่นี่ต่อ นี่กดนี้ฮะ กดนี้ พอนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ครับ เราอยากให้มันย่อเล็ก ผมก็อย่างนี้ได้ละนิดนึง เอาไปเรื่อยครับ อยากให้มันดูเจ๋งแค่ไหนก็ว่าไปเลยครับ ผมก็ไว้อย่างนี้เลยครับ ทำตามนะครับผม โอเค เราจะเลื่อนมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูครับ มันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลย ตื้อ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 เป็นไงครับ ต่อไปเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อย เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา ต่อไปก็ Z ใช่ไหม Z ลงมาเลยครับ อุ้ยลืม เลย เพิ่มเวลานิดนึง อย่าทำเอฟเฟกต์ไม่ได้ขึ้น ถ้าหนียาวๆแค่ไหนก็ได้เราตัดต่ออยู่แล้ว วะ Z นี่แอบไว้ก่อน ประมาณนี้ เรากดนี้ไว้ฮะ ตื้อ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  ตื้อ เรียบร้อย เราก็เลื่อนออกมานิดนึง เรียบร้อยพอแล้วเราก็มาดูกัน แล้วก็วันนี้ครับพอเลย แล้วกดอีกครั้งหนึ่งครับ เอาไว้อย่างนี้ เอามา แล้วกดไมค์ นี่ครับผมสอนอีกเทคนิคนึง กับตัวสี ยังกดอัดอยู่นะ มาดูกัน นี่ล่ะเห็นไหม แล้วก็กดใหม่อีกรอบนึง แล้วกดลดลง กดให้มันเข้ากันเหมือนเดิม แล้วเลื่อนมาไว้นี่ครับ โอเคแล้วก็เลื่อนมาอีกนิดนึง มาดูกัน ฟิวขึ้นมาตรง โดดมา X Z เอียงนิดนึงแล้วกลับมาที่เดิม Z TV ที่เหลือก็แค่เติมทีวีฮะ ทั้งหมดก็ เดี๋ยวอ่านไปกี่นาทีเอง7 นาที เพิ่มอีกนิดนึงนะ20 วิกัน เนาะ สอนไอ้นี่ด้วย เอาตุ๊กตามาใส่ รูปที่ตก ตัดตกหลังแล้วก็มีไหนนั่งนะ นี่ไง ใช่ไหม ใช่เลย เดี๋ยวเขาเล่นหน้าจอนี่ ซ้ายมิดซ้ายอย่างนี้ก็ได้วะ กลับมาเปลี่ยนที่เดิมก่อน โอเค อย่างเงี้ยครับเลื่อนมาบันนี้ ตึ๊ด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 
ไม่สว่างอย่างว่ามึงอะ
อย่างเงี้ยครับ กดตามที่ผมบอกไปเลยครับ กดให้เหลือแล้วก็ทับศูนย์เดินทับศูนย์ เฮ้ยยาว เรียบร้อย แล้วก็เลื่อนให้มันยาว เพื่อให้เหลือแค่นี้พอ อ้าว ไม่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเขาดูใหม่ดิ ข้อผิดพลาดข้อผิดพลาด ลบใหม่ลบใหม่ โอ้แค่นี้ทำข้อผิดพลาดด้วย ก็ เอียง แค่นี้พอหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนมานี่ แล้วกดใหม่ เอียงขึ้น โอเค กดใหม่ แล้วก็ ทำนี้เลยได้ฮะกดใหญ่อะไรอีอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้ จะให้มันตรงปิ๊ก แค่นี้ครับ ก็เสร็จกันเรียบร้อยฮะ เฟเดอร์ เคปเอา รูปแบบ เอารอเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บ ผมก็เลือกไว้ไฟล์ V O Canon ออกไปฮะ เสร็จ รอมันโหลดเสร็จครับ แป๊บเดียวเอง รอสักครู่ ก็จบไปแค่นี้ครับเดี๋ยวก็ได้เอฟเฟกต์ดีๆมาใช้ ไอ้ แชมชื่อรายการอะไร วิธีการทำ intro intro อย่างง่ายๆมาใช้นะฮะ ปกหลังนี่ใครอยากใส่ก็ใส่เลยครับ มันเอาปกหลังมาใส่ได้เลย แต่ผมชอบเสียงธรรมดามากกว่าครับ แค่ครับเดี๋ยวจะให้ดู กันนะครับ โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็มีเนี่ยจะมีไฟล์วิดีโอให้ดูนี่ แล้วก็ลิงก์ ใส่เพลงผมชอบใส่ที่หลังเสมอครับ ดูฮะขยายใหญ่ให้ดู กดคลิก คลิกดิ แป๊บนึงครับอันนี้มันมีชอบมีปัญหา เดี๋ยวเลยให้ดูกันนะ ไฟล์นี้ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมันก็เพลงนี้ นี่ครับไฟล์ที่เราเลือกไว้นี่ไฟล์โอมันก็คัดแยกออกมาให้พร้อมเลย ความชัดพิเศษ 100% ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ลาก่อนนะครับเดี๋ยวดูตอนจบ ปั๊บเอียงเอียง ปึ๊บแค่นี้ครับ อย่าใครชอบนี่แค่นี้ครับ คิดใหญ่จริงเลย